ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มแกะฮักยูลำปางนะครับ เราเป็นคนจังหวัดลำปางก็มองว่าในจังหวัดนั้นเองอ่ะยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เรามาถึงโซนนี้ก่อนนะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับให้อาหารแกะนะครับ เป็นโซนที่ทุกคนสามารถมาเพลิดเพลินกับการป้อนหญ้า แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องแกะนะครับ นอกจากโซนสัตว์แล้วนะครับ เราก็จะมีโซนถ่ายรูปที่กระจายอยู่ทุกคนนอกจากมาเพลิดเพลินมาให้อาหารสัตว์แล้วก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเอาไปฝากที่บ้าน
We Will Win รายการที่จะเปิดมุมมองการปั้นธุรกิจให้ปังและให้รอด เห็นได้ข่าวมาว่าตุ๊กก็จะมีการแตกลายผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อันนี้มีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ ว่าอะไรที่ทำให้ว่าเดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ออกมาอีกนะ อะไรแบบนี้ค่ะ
ที่เราบอกมีโจทย์คือร่างของฝาก แล้วเราต้องการความพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็มีแกะไม่บวกกัน
อืม
แล้วเราก็มีความรู้ด้านเภสัชก็คือเรื่องสายสุขภาพ เรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องยาอะไรอย่างนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มองว่า แกะทำอะไรได้บ้าง มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่คนนิยมก็คือรกแกะ เราก็เอาความรู้ทางด้านเภสัชมาใส่ด้วยก็คือเรื่องเครื่องสำอาง ก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนั่นแหละ ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ โดยความพิเศษของเราก็คือนอกจากเราจะนำผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นของจังหวัดลำปางและพื้นที่ใกล้เคียงมาจำหน่ายแล้วนะฮะ เรายังมีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เราพยายามใช้ความเป็นแกะมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ ก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากรกแกะขึ้นมาในแบรนด์ของเราเองนะ ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายเกือบ ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ด้วยตัวแกะเองไม่ใช่มีแค่รกอย่างเดียวที่บำรุงผิวได้ มันคือตัวนมก็ได้
ค่ะ
และน้ำมันขนแกะหรือลาโนลิน คือเราสามส่วนเนี้ยมาประกอบกันเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ฟังดูแล้วตูน่าจะใช้ความรู้ทั้งในช่วงที่เรียนทางคณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดลมารวมกับที่เรียนทางวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลมารวมกันค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของแกะทั้งหมด ถ้าเกิดเราคุยกันในเรื่องของรายได้เนาะจะมีช่วงโควิด ช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลยนะว่ามีผลกระทบกับในธุรกิจทุกภาคส่วนนะคะ
อืม
ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าของตู้ก็คงจะไม่ได้เป็นข้อยกเว้นเลยนะคะในช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
อืม โอ้ เต็มเต็ม
เป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆเต็มเต็มจริงต้องเข้าใจว่าธุรกิจท่องเที่ยวประเภทเนี้ยครับที่เป็นประเภทถ่ายรูปเช็คอินเงี้ยมันเป็นธุรกิจแฟชั่นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการกลับมาใช้ซ้ำของคนอ่ะจะเริ่มยากละ เพราะว่าถ้าเขาถ่ายรูปเข้ามาครั้งเดียวจบมาเช็คอินก็ครั้งเดียวจบการจะกลับมาซ้ำก็ไม่ค่อยมีซึ่งอันนี้มันก็หมายความว่าธุรกิจเกิดความยั่งยืนนี้แทบจะไม่ยั่งยืนเลย พอมาประจวบกับโควิดอีกลูกค้าหน้าร้านเป็นศูนย์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรายได้หน้าร้านก็คือเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
ของรายได้เราพอมันกลายเป็นศูนย์บาทก็เลยมองว่าอ่ะยังไงเราก็ต้องเอา cash flow ให้ได้จะมากจะน้อย
ค่ะ
ก็มองว่าสินค้าในร้านเราอะไรที่มันขายออนไลน์ได้บ้างก็พยายามโปรโมทในทุกช่องทางที่เรามีเหมือนก็โชคดีเรามีช่องทางที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ก็คือทั้ง
อืม
Facebook และ ไลน์ ที่มีกลุ่มลูกค้าของเราระดับหนึ่ง เราก็มองต่อว่าอะไรที่มันออนไลน์ได้อีกก็มีโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่าป้อนทิปงงไหมครับ
งงยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
ก็คือคนไม่จำเป็นต้องมาป้อนอาหารสัตว์ในฟาร์มเรา
อืม
เราก็มีแพ็กเกจให้
ค่ะ
ว่าคุณอยากป้อนน้องตัวเนี้ยกี่วันเจ็ดวันในราคาเท่านี้เราคิดวันละสามสิบเงี้ยพอเราป้อนเราก็จะมีถ่ายวิดีโอว่าสวัสดีครับคุณสมมติน้องออมสินอย่างเงี้ยออมสินอยากป้อนน้องแกะน้องออมสินวันนี้เรามาป้อนอาหารให้น้องแกะกันนะครับก็อัดคลิปวิดีโอส่งให้น้องทุกวันถ้าแพ็กเกจเจ็ดวันก็ส่งเจ็ดวัน
ค่ะ อา ค่ะ
เราจะเริ่มป้อนแล้วนะครับ เอานะครับโอ้โหน้องปุยฝ้ายดูดนมใหญ่เลย
ก็อันนี้ก็คือเป็นการแบบเอาทรัพยากรที่เรามีนะฮะมามาสร้างเป็นรายได้เพื่อให้เกิด cash flow ก่อนในช่วงนั้น
ค่ะ แล้วโครงการป้อนทิปนี่ได้รับความนิยมไหมคะช่วงนั้น
ช่วงแรกๆค่อนข้างดีแต่พอเหมือนสถานการณ์โควิดมันเริ่มคลี่คลายอ่ะคนเริ่มออกบ้านได้มันก็จะเริ่มซาหน่อยแต่มันก็ถือว่าเป็นการดีที่เราสามารถสร้างรายได้แล้วก็ยังทำให้คนเห็นเราอยู่
อืม
ในสื่อตลอด
ก็น่าจะเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะเป็นโครงการที่ในช่วงโควิดคนก็ต้องคิดว่าเราต้องพยายามหากิจกรรมทำและเราไม่สามารถที่จะไปป้อนได้ด้วยตัวเองก็สามารถที่จะมีโครงการที่จะช่วยให้เขาได้ทำกิจกรรมกับแกะยังมีความ
ครับ
engage กับเราอยู่อะไรแบบนี้
ใช่ใช่เหมือนที่อาจารย์บอกมันอาจจะสร้าง engagement บางอย่างให้เขาเฮ้ยอยากจะมาป้อนจริงอย่างเงี้ยครับ
engagement ใช่ ใช่ไหมเขาอาจจะอยากมาดูว่าน้องแกะที่เขาป้อนมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
โตหรือยังมีมีไหมคะแบบนั้น
มีครับมี
อา
พอหลังจากโควิดเริ่มซาเริ่มเปิดเนี่ยลูกค้ามันก็กลับมาแบบ โหค่อนข้างล้นหลามเลยแหละเอาจริงๆคือแบบเราก็ตกใจเหมือนกันอุ้ยมาเยอะขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยบางทีก็รับไม่ทัน
อืมๆ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็น impact จากการที่เราสร้าง relationship connection กับเขาตลอดถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดนะคะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เราก็มีอีก โปรเจกต์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนื่องจากช่วงโควิดมันก็ต้องเป็นช่วงที่เราต้องมานั่งดูตัวเองว่าเราจะไปต่อไหวไหมจะทำไงให้โตแต่โตบนพื้นฐานของความยั่งยืนมันก็ต้องย้อนกลับมาอีกว่าจะทำไงให้มันยั่งยืนล่ะคือเมื่อก่อนเราจะมองว่าตัวเองเป็นที่เที่ยวแต่นี้จะปรับ business model ในเรื่องสถานที่ให้กลายเป็นในเชิง learning and development space ไปเลยก็คือสร้างทุกอย่างเพื่อเอื้อกับการเรียนรู้ของเด็กๆ
โอเค อืม
โซนนี้นะครับจริงๆเป็นโซนร้านขายของที่ระลึกนะครับแต่พอหลังจากเราปรับให้กลายเป็น learning and development space แล้วนะครับเราก็ปรับพื้นที่ครึ่งหนึ่งให้เป็นพื้นที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามแนวทางของเราที่เรียกว่า สตีม นะครับ แล้วพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรามองอีกกลุ่มหนึ่งที่มี potential คือกลุ่มโรงเรียน เราก็สร้างคล้ายๆเป็นแพ็กเกจการเรียนรู้ โดยใช้หลักที่เรียกว่า สตีม เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ข้างในเรา ก็กลายเป็นวันธรรมดานี่ก็คือกลุ่มโรงเรียนเข้ามา สัปดาห์ละ สามถึงสี่ โรง ก็ก็เป็นการเพิ่มรายได้
ก็จากแหล่งท่องเที่ยวก็กลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับทัศนศึกษาแบบ
ในวันธรรมดา
ในวันธรรมดา
ถ้าเราต้องการสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจเนี่ยมันต้องมีความแตกต่าง เราก็ถึงต้องมีการสร้างปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ จากการเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็น learning and development space เพราะเรามองว่าถ้าธุรกิจไม่แตกต่าง ลูกค้าก็จะไม่จดจำแล้วก็ไม่ไม่อยากมาใช้บริการเรา
ตู้มีอะไรจะฝากถึงผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน อาจจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านอื่นๆ และอยากจะลงมาทำธุรกิจ
ผมว่าถ้าทุกคนจะทำนะ ต้องมั่นใจ
อืม
ระดับหนึ่งว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับถ้าจะรันได้ เพราะอย่างผมอ่ะคือถ้าผมเป็นเภสัชอย่างเดียวผมไม่กล้าหรอก แต่เนี้ยเพิ่นผมได้มีโอกาสเรียน
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาเจอเพื่อนฝูงมันก็เลยเห็นมุมมองทางธุรกิจ อันนี้คือการสร้างความมั่นใจระดับหนึ่ง สิ่งที่สองที่ต้องมีคือ passion ที่คุณต้องมีเต็มๆเพราะพอทำจริงๆแล้วครับมันมีสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ เยอะมาก
โดยเฉพาะอย่างโควิดที่ผ่านมา มันก็ต้องหาวิธีเติม passion ให้ตัวเองใหม่ๆสำหรับผมเองการเติมคือ มองหาโอกาส คืออาจจะไปคุยกับคนอื่น หรือแบบศึกษาอะไรเพิ่ม หรือแบบหาความรู้เพิ่มเติม จนเราเห็นโอกาส พอมันมีโอกาสอ่ะ มันก็เลยเป็นการเติม passion ให้เราว่า เอ้ย มันยังมีความหวังที่ไปต่อ แล้วก็พอเราทำมาสักระยะ สิ่งที่เรารู้ว่าเราขาดคือเรื่องการวิเคราะห์ที่ดีพอ ผมว่าคือถ้าถ้าจะเริ่มธุรกิจอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือมีเครื่องมือวิเคราะห์ที่เยอะมาก อย่างเมื่อก่อนมันอาจจะน้อยครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันมี แล้วผมก็แนะนำว่าควรต้องมี
ค่ะค่ะ
<laughs> เพราะไม่งั้นมันอาจจะเจ็บตัวเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกมากเกินไป
ข้อแนะนำสำหรับน้องๆเด็กๆที่อยากจะเริ่มธุรกิจนะคะ อันดับแรกเลย พี่ตู้บอกไว้นะคะ ว่าจะต้องมีความมั่นใจ ซึ่งความมั่นใจเนี้ยเราเริ่มได้จากการหาความรู้ในธุรกิจนั้นๆที่เราอยากจะก้าวเข้าไป เมื่อมีความมั่นใจแล้วเราก็ต้องมี passion ซึ่ง passion แล้วถ้าวันหนึ่ง passion หมดไปทำยังไงล่ะ มองหาโอกาสเพื่อจะหาแสงสว่างตรงปลายทางนั้น และทำต่อไปให้ได้ และสุดท้ายเลยก็จะต้องมีในเรื่องของการวิเคราะห์ว่าเราจะดำเนินการอย่างไร มี simulation มีการลองก่อน ก่อนที่จะก้าวเข้าไป และสุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะคะ fail ได้ค่ะ แต่ fail แล้วลุกขึ้นมาให้เร็วค่ะ วันนี้นะคะก็เต็มอิ่มกันไปนะคะ กับฟาร์มแกะฮักยู เวลาหมดลงแล้วค่ะ มาพบกับ We Will Win ได้อีกครั้งในคราวหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน